ในเมื่อคิดฮอดเขาได้เท่านี้ก็สิไปส่งทางหาผู้บ่าวใหม่เขาหั้นแหล้ว ไกลไกลเจ้าใจอ้ายก็อยู่นำนางอีหล่าเอ้ย มันบ่มีทางไกลกันให้พรากดอกหนี้ข้าง แม่นสิอยู่ฟากฟ้าก็สิย่อเป็นแผ่นดินเดียวเนาะ คราวสิบคืนซาวคืนอ้ายก็สิย่อเป็นคราวมื้อ อ้ายละอยากสิบอกฮักเจ้าให้เซาส่วงกะสันส่วงลัง อ้ายละอยากสิจ๋าคำขานผ่านพญาพาที่อัง มันละบ่อาจวางลืมน้องมโนในหัวใจพี่ แนวว่าบุญบ่มีห่วมซ้อนเพียงต่อยตอนดอกต่อพญาเด้อนางเด้อ
เส้นทาง เพิ่นให้เฮาหยุดฮักไว้ส่ำนี้ โชคดีเด้อล่ะ เมื่อเจ้าตัดสินใจ อ้ายสิคิดว่าเป็นฝันร้ายเข้ามาแล้วมันต้องผ่านไป เพราะว่าฮักมันไปบ่ได้สุดท้ายก็ต้องจบ
ในเมื่อคิดฮอดเขาได้เท่านี้ก็สิไป